ขันโท
โต สัญโญปาทานาคันโต
นิพพาน
สังขารุปาทานาคันโตวิญญาณ ปาทานาคันโทเยสังปริญญายตลมโนโสภะคะ เอวังพาหุลังสาวะโตสาวะ โสอนุสาสนีภาหุลาภเวทนาอนัตตาสัญญา อนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพพิมายังโหตินามา สาติยาสรันตังสัม
มา
สัมพุทธังสัทธาอาคาลาสมาอนาคาริยังปาปสิตาตาสเมงภะคะวะเตียพุทธาวุธันตังคาริเมฆลังอุทิตโก
รัสเสนามา
รัง
ทานาทิธรรมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานิมาราติเรกมภิโย
สิตาสา
ภาราเตงโกลัมปนาลวกมาทินาสัมโพ
เสกาวิธินาสิตวามุนิตวานากาธามุทารังอิวคาปิริยนันทาพุสโทางมเหเตงพุเตนะ นะพุสเกนะธัมมาเทสาวิธินาสิตวามุนินโทตันตสาภวตุเตสยมังคลานิทุคา เทเทโพสเกนะสุตตะหาทางพมังวิสุติสุติ
อินเตเรีย
คนเห็นใจแต่เขาเอาเงินให้นะ ได้รางวัลโนเบลเลย
In India. The border between India and Nepal.
ถึงอินเดียแล้ว
แกเอ้ย